พี่เขาร้องไห้เพิ่งเสร็จ
แต่ว่าน้องอยากได้อาหาร คนน้องอยากได้ปากกระจับ
อยากได้ปากกระจับเหรอ อยากลองอันนี้ด้วยอ๋อ
อายุ
บุญบานกะละโปเอกมันเป็นบุญบานกะละโปสิบอบูบาโทคือขาวแค่นอ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เจพาน้องเอมมี่มาที่ คลาสคลีนิกจังหวัดอุดรธานีนะครับ พาน้องเอมมี่มาเข้าคอร์สเสริมสวยนะครับ คอร์ส FC Cool Water สูตรอ่อนโยนสำหรับเด็กนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนการ ขัดผิวล้างเครื่องสำอางเนี่ยอย่างสวย เนี่ยเมื่อหลังทำเสร็จหน้าขาวเนียนขาวใส นี่จะเป็นการขัดผิวสักหนึ่งรอบนะครับบำรุงผิวหน้าใช้เจลสูตรอ่อนโยนนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วหน้าสวยมากเลย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ